สวัสดีครับแม่นางครับสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้ก็พา เอฟ ซี ทุกท่านมาอยู่กับแม่นางล้านเปอร์เซ็นต์หรือว่ายายนางเซียนเลขวิ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อนี้ก็ได้เฮากับมาติดตามตัวเลขฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ซึ่งสิถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายบ่เมื่อนี้
เอาเจ้าวางไหนสันโค้งสุดท้ายบ่สันเฮ้ยสิมาอีก
มันสิมีโค้งสุดท้ายแล้วก็โค้งท้ายสุดเนาะท้ายสุดก็คือเลาะจ้อมือออกเนาะอันนี้เอาเป็นโค้งสุดท้ายซะเออ
โตมือออกยามเช้า
ได้ได้แล้วมันมาเลขที่มาผสมประสานกันมาได้คักเลยแน่แล้วมันบางวันเลย
แมน
มั่นใจแล้ว
มั่นใจแล้ว
บอกตัวนี้ออกตัวใหม่
อย่าผ้ายิ้มในแขวแห้งว่า
อืมอืม
ถือกหลายๆตัวมาใส่แขวให้แม่แน่ว่าสันก็บ่ได้
โอ้ยถือจังไหนงวดวันหนึ่งข่อยวันมันก็ลั่งไพ่ในเนาะตีลังกาลาย
ผมรับปากว่าบุญน้ำโชคสิมาใส่แขวให้
อืม
อืม
จาก สี่สิบสองเลนเอาเป็นเอาเป็นร้อยแปดห้าสิบเลม
บ่เอาเล่มเดียว
อืม บ่ยากคันเตียงว่านี่บ่ว่าแต่ใส่แขวทั้งหน้าใส่ฮอดน้ำแก้มหมู่นี่ก็สิใส่
เดี๋ยวน่ะเลขน่ะแม่บ่มั่นใจคือว่ามันจังไดล่ะมันคือมา
ใส่ค่ะแม่เลขของใดนี่
อัน มึงดูนะยกยกยก
เอาตีน้ำเนี่ยตีน้ำเนี่ย
ที่นั่นเนี่ย
ไม้ดู ยกไม้ดู อืมเลข
อืม
แล้วเบิ่งเลขน่ะแม่มัน มันมาจั่งซี้แม่เลข
อืม ว่างไหน
มันเป็นหกมันเป็นมันสิมาสองตัวว่าหก
อืม
นี่นี่นี่ที่แม่เฮ็ดไว้นี่
เป่านะบ่แม่หกหกนี่เป็น
เออเลขเป่า
เอาอธิบายถามแล้วเนี่ยนะ
นี่เลขเป่า เลขเป่าเห็นไหมนี่เอาจากนี้ลงมัน นี่สิเป็นเลขเป่าเพราะแต่ว่าเพิ่นว่ามีหนึ่งแม่นบ่
ก็
มีหนึ่งตรงมาพี่ดิบัดนี้
หนึ่งเจ็ด
แม่ก็เฮ็ดไว้คือกันกับเราหั่นล่ะเลขนะมันมาสูตรเดียวกันเลยกับความคิดของเรา
คันมาหนึ่งนี่ คุณยายนางวาสิมาหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม
อืม อืม
อืม
อืมหลักหนึ่งนี่นี่ แต่อันสิบแปดนี่มัน ก็มาอยู่เดี๋ยวเบิ่ง นี่แม่นบ่นี่สิบแปดมันมาอยู่สิบแปดก็
แม่อันใดบนอันใดล่างนี่ค่ะ
พี่พี่ลัง
ล่างอยู่ฝั่งนั้นเด้อันนั้นทั้งบนเด้นั่น
ทุกทุกนี่บนเบิดเลยมาค่ะ
ทั้งนี้บนทั้งนี้บน
อ๋อ
จักจักคู่ล่ะ
อืม
คุณยายจักคู่อะครับ
หนึ่งสองหนึ่ง
นี่ เขาสิเอาฮอดสี่คู่อยู่บ่นี่มันขึ้นคือเลขในในวงของมันนี่อันนี้เจ็ดเด้อนี่เจ็ดหกเด้อนี่ โอ้หกหกเด้อนี่เด้อ นี่หกหก
โอ้ย
หกแปดมันบ่
ต้องได้ดูหม้อเบิงเลขไอ้คุณยายนางแล้วล่ะ
ยายมันตัวน้อยตี
อืม
เปิดเบิ่งลูกตามันติดบ่วิทยุน่ะ
บ้านนี้ตกลงบนคุณแม่อ่าอันใดค่ะ
อืม
นี่
บนบนบนอยู่ทั้งนั้น
บ่พี่ล่างแม่ล่าง
โอ้นั่นล่าง
เออ
โอ้ล่างล่างอืม
อันนั้นล่างพี่พี่บางบนบางบน
อันนี้ล่าง
สีบนอืม
เอา
แม่มีสี่หางนี่บ่แม่
จ้า
เอาเอาจักหางครับ
เอาเอาแค่สี่หางนี่แหละนี่นะ ก็คือของตู้เดชนั่นแหละมันก็คือกันกับของเรา
โอ้ สี่หางก็มีหกสาม
อืม อืม
อ่า เก้าสาม
มาแห้งขนาดนี้ตา
หนึ่งแปด แล้วก็สองสี่
อืม
อ่าสี่หางชุดบน
อืม
อันนี้คือคัดออกมาแล้ว
แมนคัดออกมาแล้วเลขติดหนึ่งมักบ่ หรือมักแปดหนึ่งแปดตัวเดียว
มักตัวใดก็ได้คุณยายนั่งคันมันถือกนะ มักตัวนั้นล่ะ
ศูนย์นี่บักม่วงเมิดแล้วละบาด
แม่บนวิ่งยังค่ะ
วิ่งแปดนี่เด้ใช่ละ
เนี่ย
นี่วิ่งแปดอืมวิ่งแปดใช่ละแม่ ไอเด่นสี่รองแปดไอ้เนี่ย
เด่นสี่รองแปด
อืมอืมอันรักนี่มันมี
ไม่ใช่นะอันนี้อัน
โบแมนโบแมนอันนี้คนละลัก
อันนั้นล่างบ่
เอออันนี้ล่างอันนี้ล่าง
เออ อันนี้บน ลักหกนะ
โอ้
เด่นหก
เด่นหกก็
รองแปด
ล่องแปดคือ
รองแปด
โอ้จะเป็นตัวหนังสือหน่อยเด้อสิสรุปให้เด้อดอกครับ
เก่าเออเพราะว่า
เอฟ ซีเด้อเดี๋ยวจะได้ผมสิสรุปทีมไทยไว้ให้คุณ
เออ เพราะว่าแปดมัน
แปด
ยายนางอธิบายซะก่อนแต่ตอนนี้
มาแห้งแหม
ล่างเด่นสี่
ผมรู้สึกว่า
จะเบิ่งดูสมว่าตา
ตัวหนังสือตัวน้อยเต็มที่แล้วเอ้าถามหมด
ใส่แว่น
เนาะบ่ว่า ความหมายมันเปลี่ยนสมอยู่แต่ว่าสมอมหวานพอดีกินนะนะเนาะใส่น้ำปลาคักรส
เอามาแต่ใส่ซื้อมองไหน
ล่างเด่นสี
ฮะ
ซื้อมาแต่มองไหน
รองยังจ้ะ
เอาซื้อจังไดนี่เนี่ย
รองแปด
รอง
อีพอเราเอามา
ครับ
เอาตาเดชเอามา
ให้นี่ ครับผม
จับจับคู่ล่าง
อืม
จับคู่ล่างมี
จับคู่ล่างมีเอาวิ่งก่อน ล่างเด่นสี่
รองแปดเอาแล้ว
รองแปด
อืม
อ่า จับคู่ล่างก็มี สี่ศูนย์แม่นบ่
อ่า
อ่าสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง
อืม
สี่สอง สี่สี่
อืม
มันผสมเป็นอะไรกัน
สี่
ล่างก็มีสี่หาง
แมน
ยายเดี๋ยวจะไปเช็คมาให้แล้วยาย บ่ดีก็สิขายเศษ
เอา
แล้วบ่ว่าสิเป็นบนหรือเป็นล่างเนี่ยคุณยายนั่งมักตัวใดหลายที่สุดส่วนบนก่อนบอกมาสี่ส่วนบนก่อนนี่สี่ตัวนี่
ส่วนบนบ่
อ่ามักตัวใดหลายก็มู มักตัวใดหลายก็มู
ตัวนี้
มักหกสามอ่ะจัดไปครับคุณยายนางมักหกสาม
อืม
มาบาทนี้มาดู
มาบาทนี่เอา
ส่วนล่างบ้าง
อืม
คุณยายนางมักเลขไหนเนี่ย
มักตัวนี้
มักสี่สองครับ
อืม อืม นี่แค่นั้น
อ่า
สองสี่
เออ สองสี่สี่สองกับรับเอาตัว เอาอีหยังเปะ
อืม
สร้างว่าแท้
เกียบได้เกียบได้เอาหมอกองมีมานำมาเบิ่งตัวเลข
ไม่อัน เขียนแล้วมันเป็นจังไดบุนายขั้นใจอันเอา
จังไดจังเห็นหู
เอา ก็เห็นหุ่งตัวเนาะ
จริงๆแล้วนี่คุณยายนั่งสิเขียนให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้ก็ได้ปะ แต่มันเป็นสูตรคือสูตรเนี่ยบอกว่าต้องเป็นตัวหนังสือจังซี่เท่านั้น
อืมบ้านนี้ฮะขั้นอยากได้หมู่เจ้าก็เขียนเอาประมาณนี้
อ่า
วิ่ง
มันเป็นสูตร หลังจากปล่อยเลขงวดนี้ปั๊บคุณยายนางก็สิไปเดินทางไปยังก็
คูเวตบ่
คูเวต
อืม
คุณยายนางคูเวตนะครับ ซึ่งสามีท่านก็อยู่ที่นู่นอ่า
โอ้ยตายแล้วคือระ
เอาบอก
ถ้าโควิดมานี่ก็ย่านไม่ตายติดต่อกันว่าไรแม่ อืมกะจังบ้านน่ะอีดีตัวแล้ว
ไหนเอามาเบิ่งนะอืม
อืม
อืม
เอาคันไปทางไหนไปนี่
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวสิกลับกล้องเอาดอก
นั่นล่ะ
ถูกต้องแล้ว
ครับ
วิ่งอยู่เขียนไว้นั่น
อืม
ที่เห็นอยู่
เอาตัวเลขก็ชัดเจนก็ก็มีบนสี่หางล่างสี่หาง
อืมวิ่งกับ บนเด่นกับล่างคนละโตเนาะมีเด่นหกกับเด่นสี่ครับ แต่ตัวร่องเป็นตัวเดียวกัน ห้วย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 
มาตรงกัน
ครับพี่ครับ
เอาตัวร่องเป็นตัวเดียวกันมาแห้งอยู่แปดนะตา
แปดมันมาแห้งบ่
แม่น
คือว่าจังซั่น
ข่อยย่านมันทั้งมาทั้งล่างทั้งบน
แล้วแปดมาแห้งเป็นหยังคุณยายนางคือบ่ให้เด่นแปดซะนะ
เอา มันเป็นยังไงล่ะ
เอามันเป็นสูตรแต่ว่าเอาตัวร่อง
อ๋อมันเป็นสูตร อ๋อสับขาหลอกสับขาหลอก
เออสับขาหลอก
ขาหลอก
ความหมายบนแม่นางดีสิเก็บไว้ซื้อผู้เดียว
ยาย
สับขาหลอกตัว
คือเทินว่าสันสิผ้าสางวัดว่า
เดี๋ยว F ถ้าให้เด่นแปดไปเดี๋ยว เอฟ ซี สิซื้อมาได้
อืมเอาแมน
เข้าใจเข้าใจแล้ว
อย่าอย่าอย่าว่าอันเอาเขาอันท่านี้ตัวนี้นะห้าเขาว่านี่
อืม
เขาก็วางสั่นตัว เดี๋ยวอันนี้นะแม่ว่าจะไปจอน้ำวันนี้นัดเข้าเจ้ามาแล้ว วัดนี่นะบนบนแม่ว่า
ครับครับ
อัน พ่อตาได้ว่า ปูน่ะ ปูตาอยู่ปูยศน่ะได้ว่า
ครับผม
เขาเอาอันผู้ไม้สะเปียงมาจอว่าสั่นน้ำนะ
อืม
แม่ได้ว่าบอบเอาผู้ไม้มาจอ เพราะว่าอยู่เขาอยู่บ้านเฮานี่แม่นบ่ <laughs> เขาอยู่บ้านเฮานี่หามันมีปัญหาอหย่างเฮาสิได้เอิ้นใส่ง่ายแม่นบ่นาย
ถูกต้อง
ผู้จอรถนะผู้จอน้ำนะ
ถูกต้อง ถูกต้องมากๆเลย คุณยายนางคิดถูกต้องมาก
อืมอันผู้ว่าน่ะอยู่ทั้งพี่ก็มีที่ไม่ออกวันจอน้ำว่าซั่นราคาถูกพร้อมว่าซั่นบ่ถูกบ่ถูกก็ตามเขาบ่เอาคอยสิเอาผู้นี้จอ เพราะว่าเจ๊นิ้งข่อยก็จอหันคันมันมีปัญหาก็คือ เอิ้นมาเบิ่งน้ำเด้อล่ะแม่นบ่ล่ะเขาอยู่บ้านเฮานะแม่ว่านะก็เลยเอาง่ายๆแบบนี้
ครับ
ถ้าจอน้ำแล้วก็สิมีพระมาอยู่มันนี่
ๆอ่า
สิเฮ็ดไปเรื่อยๆว่าซั่นดอกว่านะฮะ
ในเหตุการณ์เจาะน้ำนี่คุณยายนางตีเป็นเลขใด
บ่ตีเป็นเลขเลยในส่วนตัวของแม่
แต่ผมว่าลักษณะการเจาะน้ำเนี่ย
อืม
เจาะเจาะคือสี่น้ำคือศูนย์สี่ศูนย์พอดี
มักไหนก็ว่าเอาตัว
เอาเอ่อคุณคุณยาย
อืม
มานี่ปูปูยศเพิ่นมื้อตอนนี้เพิ่นอยู่หันบ่อยู่ที่
บ่เพิ่นบ่ได้อยู่นี่คันเพิ่นสิมาจั่งสิเพิ่นก็โทรมาหาแม่ว่ามื้อนี้สิไปสันเพลพุ่นเด้อแม่ออกสิกินหยัง
บ่
คันอยากกินเนี่ยย่างก็ไปเอามาเตรียมไว้ เพราะว่าประสานงานกันแล้วช่วงนี้นะเพิ่นบอกว่า อันช่วงนี้นะหาเก็บ หอมรอมริบไว้ก่อนแหมคันสินั่นอีหลีพุ่นสิเป็นตุลาเพิ่นว่าน่ะ
เพิ่นจังว่าสิได้มาอยู่
เออโศกใหญ่เพิ่นสิเข้าเดือนตุลาว่าซั่น
อ๋อ ครับ
บาดนี้สิ
เพิ่นว่า
สรุปดังๆให้ เอฟ ซี ฟังอีกเทียหนึ่ง
อืม
มาว่ากันที่เลขบนกันไปเลย
คันเราบ่มามันบ่ได้หัวเลย
เลขบนก็มีสี่หางนะครับผม เลขบนมีสี่หางก็มีหกสาม เก้าสาม หนึ่งแปดสองสี่ ตัวเด่นสุดก็คือหกสาม
อืม
วิ่งบนวิ่งไปที่หกรองแปด ส่วนเลขล่างนะครับผม ก็มีสี่หางด้วยกันก็มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองแล้วก็สี่สี่ วิ่งล่างเด่นไปที่สี่ครับรองแปด ทาง เอฟ ซี ก็ล่องเลือกหาเบิงว่า มักตัวใดเนาะ
เป็นแนวเป็น
ครับ
อ่าให้เป็นแนวทางคุณได้นั่งคุณได้นั่งบอกว่าให้เป็นแนวทาง
แนวทาง อืม
อืม
ก็บ่ได้ว่า อืมมันมาสองตัวอีหลีดิบ่ได้ว่าเนาะเฮาก็
บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าครับ
เฮาก็ว่ามันเป็นแนวทาง เดี๋ยวคันตาเดชแล้วมีอันแล้วมีเวลาให้แม่เด้อ
ครับ
เราก็ได้ตัวหนึงแม่ก็ได้ตัวหนึงแม่นบ่มันสิประสานกัน
ครับ
สิประสานง่ากันได้
แต่ว่าอืมประสานกันได้กับเราน่ะ
อืม
แต่ว่ายากโพดยากเดียเราน่ะซั่วสิเห็นเราน่ะ
ครับ
ครับ
คันบ่คิดฮอดหมาคันเลขบ่ออกนะเราสิบ่มา เราน่ะอีหลีมาก็ซื้อแนวมาให้หมาซื้อแนวมานู่นนั่นนี่จังซี้แล้วเราน่ะก็ได้